บทพิสูจน์ที่ 2 เพื่อก้าวไปเป็นไอคอนตัวแม่ที่แท้จริง
หลังจากที่กีฬาชนิดแรกผ่านไปนะครับผมเห็นหน้ามาม่าทุกท่านแล้วไม่เหนื่อยครับ ใจยังสู้นะครับ สำหรับกีฬาชนิดต่อไปที่มาม่าจะต้องแข่งขันกันนั่นก็คือการปั่นจักรยานครับ
ด้วยความที่เป็นสกอยเก่าก็คือเราปั่นจักรยานอยู่ แถวลูกลัง
กติกาใน quest ของเรามีอยู่ว่ามาม่าต้องปั่นจักรยานตามเส้นทางที่ทางรายการกำหนดให้เป็นคู่ครับจับคู่กับใครก็ได้นะครับตามที่เราต้องการนะครับผมเล็งกันให้ดีนะครับ จับคู่ได้ครับ
ปรากฏหันไปทุกคนบอกจับคู่ทางนั้นจับคู่ทางนี้จับคู่เหลือมีเน่ อายมาหาแม่มาอาย หันไปเห็นน้องอายก็เลยบอกอายมาหาแม่ลูกมาหาแม่มา
อย่าลืมนะครับกีฬาชนิดนี้เราจะต้องร่วมมือกันแล้วก็แก้ปัญหาเฉพาะหน้าแต่ที่พิเศษไปกว่านั้นครับมองไปทางด้านขวามือนะครับนี่คือจักรยานของคุณครับ
โอ้ย
ถ้าพร้อมแล้วหยิบจักรยานและเริ่มการแข่งขันได้เลยครับ
เริ่มแล้วเหรอทุกคนก็ไปกันแล้วหยิบจักรยาน
วันนี้สีแดงกาลากินีวิ่งเลยจ้ะสีทองค่ะจักรยานสีทองก็ปั่นไปเลยสิคะ
ไปไปเลยค่ะถูกใจแม่มากไปถึงปุ๊บออกตัวคนแรกเลยจ้ะคู่แรก
เพื่อนเพื่อนซ้ายขวาซ้ายขวา
ซ้ายขวาซ้าย
ซ้ายขวา
ไม่มั่นใจว่าคู่ที่เท่าไหร่แต่ว่าเราเอามันไว้ก่อนค่ะ
ซ้ายขวาซ้ายขวาซ้ายขวาโย โย
ยกขาขึ้น
ส้มโอยกขาเก่งมาก
ช้าๆนะไปเลยไปพร้อมกัน
โอเค
จริงๆเราไม่ได้วางแผนอะไรกันเยอะคุยกันง่ายๆว่าจะใช้เป็นทีมเวิร์ก
เดี๋ยวตั้งตัวก่อน
ซ้ายขวาซ้ายขวาอยู่เลย
เดี๋ยวแม่
ขาเราไม่ทันเขาเราก็ยังไม่รู้มันทำไงใช่ปะเราก็ปั่นไปด้วยเราก็บังคับไปด้วยคือแบบทุลักทุเลมาก
โอ้ my god โอเค เดี๋ยวนะ จะไปทางไหน นี่แข็งแรงนะเนี่ย
แจ๊ดเนี่ยเขาดูเป็นคนแบบเงียบๆใช่ไหมแต่ถึงเวลาที่นางลุกขึ้นมาแล้วก็ทำอะไรบางอย่างเขาจริงจัง
โอเครอดไปดีๆโอเค
มีอะไรฉุกเฉินเราพูดกันตอนนี้เราต้องหายใจก่อนจักรยานคู่เนี่ยถ้าคนนึงล้มอีกคนต้องล้มไปด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยความเป็นทีมเวิร์กอ่ะความที่จะมั่นใจในคู่ของตัวเองอ่ะมันสำคัญมาก
ขวาซ้าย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 ขวาประมาณนี้นะแม่นะ
มันเหมือนพอเวลาตอนเราเร็วแต่ถ้าแบบ step ไม่ได้มันก็จะไม่ไปก็เลยแบบว่าแม่เอาขาขึ้นเลยเดี๋ยวสับเอง
ไม่งั้นแม่ลองลอยดิเดี๋ยวแกลองปั่น
หนูปั่นไปน้องเกียวเขาก็น่ารักแล้วก็มีสปิริตมากแล้วก็ปั่นเก่งมากค่ะพี่ก็ได้น้องเกียวนี่แหละค่ะ
ไป
มีเชือกมีเชือกมีเชือกเฮ้ยเจ๊เจ๊เจ๊
เอ็มมันเป็นคนปั่นเดี๋ยวกำลังขาจัดการเอง
เร็วเร็วนำอยู่
นางมาม่าเอมก็คือขอโทษนะคะแรงควายนางปั่นเนี่ยแล้วคือไอ้ที่ถีบข้างหน้าน่ะไปเร็วกว่าที่ดิฉันปั่น
slow down slow down ช้าลงช้าลงข้างหน้ามีอุปสรรคใหญ่
ระหว่างทางอ่ะไม่ใช่ว่าจะราบเรียบนะจ๊ะหนู มีด่าน1ด่าน2ด่าน3มีแบบ limbo rock แล้วต้องเอ็นเข้าไปเอ็นเนี่ยแบบโอ้โหเขาโกรธใครมา
นี่ข้ามอุปสรรคกีดขวางนี้ก่อนเราจะข้ามยังไงวะก้ม
มันเป็นด่านอุปสรรคอะถ้าเราปั่นหนีออกไปคือเราจะเสียคะแนนผิดกติกาต้องรอด
อยู่ริมๆไว้ลูกอยู่ริมๆไว้มันตีโค้ง
เราต้องรอดเราไม่ได้รอดไปรอดก่อน ไปรอดเราไปรอดไม่งั้นไม่ได้นะ
เหรอเขาไม่เรียกกลับก็ปั่นไปเลยค่ะ
แกเราเป็นคันสุดท้าย
ไม่ต้องปั่นแล้วเดี๋ยวหนูปั่นเอง
เฮ้ยจริงเหรอเราใช่
คู่นี้คือคู่ที่หนึ่งของการวิ่งนะครับ
เมลอนกับเจ้าหญิงอ๋ออาจจะสื่อสารไม่ลงตัว
ข้างหลังปั่นไม่เป็นข้างหน้าเลยบอกข้างหลังไม่ต้องปั่นแล้ว
ซ้อนอย่างเดียว
เพราะว่าเป็นภาระซ้อนอย่างเดียว
ที่หนึ่ง
ถ้าไม่ได้เธอฉันไม่แน่ใจว่าฉันจะอยู่ที่เท่าไหร่แต่พอเป็นเธอมันเป็น skill ที่เลิศเป็น combination ที่ดีมากขอบคุณมาม่าเอมค่ะ
สู้ไม่สู้สู้ไม่สู้
ไม่ใช่คนแรกไม่เป็นไรค่ะอย่างน้อยไม่ใช่คนสุดท้าย
เราอยู่สุดท้ายก็จริงแต่ว่าคนที่ ไม่ได้ทำตามสิ่งกีดขวางแต่เข้าเส้นชัยก่อนเราอย่างเงี้ยไม่ว่าจะเป็นการขับจักรยานขี่จักรยานผ่านกรวยบางคนก็เส้นตรงเลยไม่ได้ผ่านกรวยยึกยึกยือแล้วมันจะมีเป็นบาร์ที่ให้เราก้มปั่นจักรยานไปก็เห็นหลายคนที่ไม่ทำตามกติกาก็เลยงงว่าเอ้ย แล้วผลนะแล้วผลตัดสินคือยังไงอะ
มาถึงกีฬาประเภทสุดท้ายนะครับกับ Quest Iron Mama นะครับผมการว่ายน้ำสไตล์ Sexy Mama นะครับ
พอแม่มาเห็นสระนี่โอ้ my god
นี่เขาคิดว่าเราเป็นนักกีฬาหรือเปล่าเนี่ย
มาม่าจะต้องว่ายน้ำจากจุดออกตัวไปถึงอีกฝั่งของสระนะครับมาม่าจะต้องโพสท่าถ่ายแบบตอนจบโดยมีโอกาสเพียงแค่3ช็อตเท่านั้นนะครับ
พี่ออกกำลังกายหลักๆเลยคือการว่ายน้ำ
ในกีฬาประเภทนี้นะฮะเราอยากเห็นศักยภาพในการดูแลตัวเองให้สวยงามของมาม่านะครับไม่ว่าจะผ่านอะไรมาก็ตามการเป็นเซ็กซี่มาม่าจะต้องสวยตลอดเวลานะครับผม
โอ้ยสิมาว่ายน้ำมาเซ็กมาสีอย่างบ่มีเวลาเซ็กซี่ดอกค่ะ
ตัวเองเคยจมน้ำเห็นปุ๊บก็ ถอดใจแล้วไม่เอาแล้ว
สำหรับมาม่าที่ว่ายน้ำไม่เป็นนะครับไม่ต้องห่วงครับทางรายการมีอุปกรณ์ช่วยครับผม เชิญมาม่าใส่อุปกรณ์ครับ
เกียวว่าว่ายน้ำไม่เป็นใช้อุปกรณ์ช่วยที่แบบไอตัวโฟม
ทุกคนหยิบแบบบอร์ดหมดเลยใช่ไหมคิดในใจฉันจะต้องแตกต่าง ฉันไม่หยิบ
ตอนนี้มาม่าพร้อมอยู่แล้วขอให้ทุกคนโชคดีและเต็มที่กับการแข่งขันนะครับ
มันเห็นน้ำแล้วก็เป็นเห็นความยาวของสระด้วยจับอยู่อย่างเงี้ย เอาไงดีวะจะลงหรือไม่ลงหรือขอสละสิทธิ์
ถ้าพร้อมแล้วประจำที่
เอาวะเป็นไงเป็นกัน
สระคือแบบ50 เมตรอะแล้วน้ำลึก 1.8 เมตรไม่ไหวนะคะแม่
คือเรารู้ว่าโดดไม่ได้แน่โดดฉันจะแบบยังไงตีลังกาจมอะไรหรือเปล่า
โอ้ยใครอะตังเมค่ะมาม่าตังเมนำมาก
มั่นใจมากเลยอะคือพอเราลงไปแล้วเราไม่เห็นใครเลยอะใจเรายิ่งไปอะเพราะเราเป็นคนที่แพ้ได้นะแต่ไม่ชอบแพ้ใคร
ต้องบอกว่าฟรีสไตล์ของมาม่าหยกนี่ถือว่า
สตกสวยสวยนะ
ไปเรื่อยๆสวยมากนะครับ
จริงที่ว่ายน้ำแบบจริงจังมาตั้งแต่อายุ30ตอนว่ายแรกๆ25 เมตรเราก็จะเหนื่อยละถ้าเราบอกว่าเฮ้ยอีกนิดนึงเดี๋ยวเราจะถึงอีกนิดนึงเราจะถึงเหมือนแบบมันเป็นเป้าหมายของเราอะเราต้องไปแตะขอบสระให้ได้
ตอนนี้มาม่ามิเน่น่าจะมีปัญหานะฮะเพราะว่าเริ่มเหนื่อยแล้วนะครับมาม่ามิเน่ไม่ใช้บอร์ดนะฮะ
ด้วยความที่เราเป็นตัวแม่ไม่ใช้จ้ะฉันก็ท่าหมาให้ถึง
แม่ว่ายด้วยท่ากบ กบคว่ำกบหงาย
มาม่าออมมาม่าออมหงายแล้วค่ะ
คุณคะมันเหมือนกับว่าเราเฮือกสุดท้ายอะ
อีพ่ออีแม่เอ้ยซอยลูกนะเด้อให้มันไปหอดฟังหอดฟ้าคือปาดเมืองเขานะเด้อ
ใครไม่ไหวใครไม่ไหว
มาม่านวลมาม่านวลเบรกแล้ว
แม่น้องไม่ใช่แม่นวล
แม่ไม่ไหวแม่ไม่ไหวค่ะแม่ไม่ไหว
แม่น้องคือนางอ่ะอยู่อีกลูกหนึ่งเราจะว่ายไปช่วยแล้วดึงมากูตายแน่
แม่ไม่ไหวค่ะ
มันอยู่ตรงกลางพอดีตอนที่แม่น้องไม่ไหวอ่ะเหมือนเป็นแบบโซนประมาณแบบ180
กูต้องตายในสระน้ำที่อัสสัมชัญไม่ได้กูต้องกลับไปตายที่หัวหิน
เข้ามาขอบสระเลยครับเข้ามาขอบสระเลยครับ
คิดว่าจะต้องทำได้ทำได้แต่พอมาเจอจริงๆแล้วมันไม่ใช่
มาม่าหยกถึงแล้วค่ะ
พี่มาม่าหยกมี skill กีฬานะ
ต้องบอกว่าตอนนี้ขนาด weight มาอย่างดีแรงขึ้นสระยังไม่ค่อยจะมีเลยนะฮะ
เหนื่อยก็เหนื่อยหน้าก็พังแล้วนะเงยขึ้นมาคือต้องสวยอีก
เดย่าใช่ไหมคะเดย่าไหนดูซิโพสท่าเป็นยังไงไหนดูซิแต่ว่าเขาลืมถอดหมวกถอดแว่นกันนะจริงๆแล้วถอดด้วยค่ะถอดด้วยค่ะหมวกเก็บไว้ทำไมแว่นใส่ทำไมคะจุดนี้
ถ้าสติดีกว่านี้เราก็จะแบบถอด goggle นิดนึงอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
นี่ไงจ้านี่
นี่ค่ะบอดได้นะคะอยู่นางแซบอยู่
นั่ง ถ้าต้องมา เซ็กซี่
เรื่องท่าเยอะขอให้บอกนาง
โอ้โหอันนี้ท่าอะไรคะเนี่ย โอ้ยโอ้ยนี่สะพานโค้งสะพานโค้ง
อ๋อมันเป็น reference เราอยู่แล้วเวลาเราไปชายหาดเราชอบแบบสะพานโค้ง
อันนี้ยังไม่หยุดนะคะมาม่าออมคือไม่จบ
3ช็อตค่ะ3ช็อตจริง
ๆอันนี้มาม่าอายค่ะ
มาม่าอายมาม่าอาย
ตายแล้วโอ้ย
มันมีแห้งค่ะอ่อนเปียไปเบิร์ดค่ะ
แม่อยากกลับบ้าน ขอเถอะค่ะ ขอเป็น1 ใน 5ให้แม่ได้กลับบ้านนะลูกนะ